ปล่อยมันไปซะก่อน มันตัวบ่ใหญ่
บินบ่
บินบ่พี่
เสือกลังโง่ซูนให้กล้องอยู่ ให้มันเบลอ มันแบบว่าสัตว์นะแม่
ระยะบ่ได้
ขอบๆ หน่อยดิ
ขอบได้
ขวา โอ้ ใบดิวดังแฮง
บ่โดน
บ่เห็นอ่ะ
โอ้
ฮะ แล้วมันคือกัดคักแท้
โอ้ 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 ตัวต่อเหอะ กบใหญ่บ่อยู่วะ แต่มีกบใหญ่
บ่รู้ ตะกี้ว่าหาค่อยเห็นนี่ค่ะ โอ้ ไปพุ่นเลย